อ่า สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ อยู่กับผมนัทอีกแล้วนะฮะ กับเกม Rubber Ninja นะครับ ก็นี่เลย เล่นได้สองคนนะฮะเกมนี้ หนึ่งคนก็เล่นได้ครับมา ก็เกมนี้ก็เป็นแนวแบบต่อสู้กันนะฮะ ว่าเราจะเล่นแข่งกับเพื่อนอะไรก็ได้นะฮะ อืม สนุกดีเกมนี้ Pirate versus Ninja โจรสลัดเหรอ เอ้ย น่าลอง
Level one.
ไหนฮะ นี่ฮะ บังคับกดปุ่มขึ้นลงซ้ายขวา นี่เลย แล้วก็วิธีการโจมตีก็อย่างนี้เลยฮะ แค่ไปโดนตัวมันก็บุ้มแล้ว นี่ฮะ สุดยอด สู้กันในโหลแก้วนะฮะ เกมนี้ โอ้โห เป็นไงตัวผมตัวสีแดงครับ นี่ผมเป็น Pirate นะ สังเกตง่ายๆนะ Pirate ก็ดูขาครับ โอ้โห เฮ้ย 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 โอ้โห จะเก่งเกินไปแล้ว ไม่ได้แล้วฮะ นี่ ไม่ให้หนีแล้วฮะ นี่นะ ท้อง ท้องเลย โอ้โห หัว ผมโดนแน่ เอาเขาโดน นี่เลย เอามือตีฮะ ยังไงต่อครับ นี่เลย ไม่หมุนตัว หมุนตัวเลยฮะ โอ้โห เฮ้ย บล็อกได้ฮะ บล็อกได้ เฮ้ย โอ้โห อย่างเงี้ยผมไม่ได้แล้วครับ ต้องพุ่งชนนะ อุปสรรค เออ ถ้าใครชิ้นส่วนอะไรหลุดก่อนก็จะแพ้นะฮะ อืม เกม เดี๋ยวผมต้องหลบก่อนนะ ไม่ได้ไม่ได้ ผมไม่ให้ นี่ล่ะ หัวชนท้อง เฮ้ย จุ๊บจุ๊บหนอ จุ๊บจุ๊บ โอ้ ยังยังไม่ได้หรอกฮะ ไม่ได้ โอ้โห โอ้โห ตายตายแพ้แน่เลยฮะ นั่น โอ้โห
You lose.
you lose enter to the retire or exit to Q R exit เดี๋ยวฮะ นี่ฮะ ก็ปรับปุ่ม control อะไรก็ได้นะฮะ อ่า ขอดูหน่อย control อ้าว roll key อ๋อ ตรงนี้นะ อันนี้ก็ W A S D ฮะ P to put exit to Q อ๋อ one player เอาแบบไหนดี นี่เลย
Level one.
อ๋อ นี่แบบไม่มีอะไรฮะ อ่า อันนี้ ไม่ได้แล้วฮะ ตอนนี้ผมสีน้ำเงินนะฮะ ไม่ ไม่ชนะไม่เลิกแล้วครับผม ไม่ได้จริงๆเกมนี้ เฮ้ย อ๋อ หัวชนหัว เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เต๊ะเต๊ะเต๊ะแน่แน่ไม่ได้แดก อ๋อ หัว ดูมือ นี่ผมตีอยู่นะฮะเนี่ย อีมันตีไงวะ เอ้ย อุ้ยบล็อกเหรอบล็อกเหรอบล็อกเหรอเก่งเหรอ นี่เลย ปุ้งหัวชนหัว เนี่ยโอ้โห ชิบหายละ ชิบหายละโอ้โหเอาหัวบล็อกได้ฮะ แต่บล็อกบล็อกยังไงไม่รู้นะฮะ ไม่น่าจะมีหรอกฮะแต่มันจะอาจจะบล็อกให้เองอะไรเงี้ย อ่ะ อย่าหลุดเลยอย่าหลุดเลย ตอนนี้โอ้โหหลีบล็อกได้นะบล็อกได้ เฮ้ย อือหือเต็มเต็มฮะโอ้ หักหมด อ้าวยังไม่ตาย you win อ๋อเนี่ยแขนหักแล้ว
You win.
ว้าวว้าว ชนะแล้วฮะอืมไหนลอง
Level two.
อ้าวมีเลเวลทูด้วยฮะ
Fight.
อือหือ นี่ผมคือเกมนี้นะฮะผม ผมเห็นเพื่อนผมเล่นนะฮะในห้องผมก็เลยลองมาโหลดดู เพื่อนผมเอาไปเล่นนะที่โรงเรียนอืม ผมผมก็เลยถามเพื่อนมาก็ได้ชื่อเกมมาว่า Rubber Ninja <laughs> ก็เลยไปหาโหลดเอาก็เจอเลย นี่ตีมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ยอมหรอกฮะอืม เดี๋ยวผมจะเล่นหนึ่งราวสามนะฮะเพราะว่ามีเวลาไม่มากในการถ่ายคลิปนะฮะ ต้องรีบ รีบจบก่อนโอ้โหไม่ได้แล้วฮะอีอ้วนนี่แข็งแกร่งแข็งแกร่งเหรอ โอ้โหเนี่ยท่านผู้ชม อือ ไม่ยาก ไม่ได้หรอกฮะเอาหัวชนหัวเป็นไงโอ้
Ninjality.
สุดยอด โอ้ผม
You win.
อยู่แล้วคนเก่งตรงเนี้ย
Level three.
โอ้โหเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
Fight.
เฮ้ย เฮ้ยมาจากไหนตัว เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นายนี่มัน โอ้โหกระบองนี่โอ้โหคอมโบอย่างเท่ โอ้โห ผมคุมกระบองไม่เป็นนะเนี่ย บอกเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โหตะลุมบอลมากฮะท่านผู้ชม นี่ล่ะนี่ผมเสื้อกางเกงน้ำเงินนะกางเกงน้ำเงิน นี่เฮ้ย สู้มันสู้มันสู้มัน โอ้โห หลุดไหมฮะ หลุดไหม โอ้โห หลุดไหมฮะ เนี่ยราวนี้ โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชม ยังฮะยังยังไม่หลุดยังไม่หลุดโอ้ยจะจะโอ้โห เต็มบาทา ตาเลย โอ้โห แน่โอ้โหช็อตนี้นะท่านผู้ชม อืม แจ่มจริงๆนะ you win นะ อ่าฮะสำหรับใครที่อยากเล่นนะอ่าผมจะทิ้ง เขาเรียกว่าอะไรนะ ลิ้งโหลดนะฮะไว้ด้านล่างนะฮะก็ฝากกดไลค์นะฮะแล้วก็ subscribe แชร์คลิปนี้ก็ได้นะให้เพื่อนๆเห็นก็จะได้มาเล่นด้วยกันนะฮะ อืม แต่ว่ามันอาจจะเล่นได้แบบยังไงอ่ะก็ไปหาหาวิธีหาวิธีเล่นแบบ multi กันเองนะเพราะผมก็ไม่เคย นะก็ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะฮะ ก็ อืมบอกลาท่านผู้ชมนะฮะ ก็ขอให้เล่นให้สนุกนะฮะบ๊ายบายครับ